เอาละครับกลับ โอ๊ยแหลกแหลกแหลกโอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Beem King TV นะวันนี้ผมจะมา โอ๊ยแหลกจังวะ นี่ คือยาแอลนะ โอเคแป๊บแป๊บแป๊บนะ ที่จริงจะมาขายอาวุธปาบัตรเสือ เดี๋ยวแป๊บนะ โอเคครับมาแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมาประกาศขาย อะไรวะ กูประกาศขายวะ นี่ครับ อาวุธปา บาเซลาบวก9เน่ายัดพาโซดา กี่ M 35M ตอนซื้อมาเท่าไหร่วะ40 40M กูขาย 35M บวก9นะครับ คือกูแม่งขาดทุนตรงๆมา ประกาศขายกันเลย แป๊บนะแป๊บนะ งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมใครสนใจ แอดไลน์มาเมื่อคลิปที่แล้วนะโจโจ